สวัสดีจ้าพี่พี่อะไรจ๊ะ พี่หนู
ชื่อหนูบอส
อ่ะพี่หนู ตื่นเต้นเรื่องอะไรพี่หนูอยากจะทำเมื่อก่อนพี่หนูทำอาชีพอะไรก่อนที่จะมาทำแบบนี้
เมื่อก่อนเป็นผู้ช่วยธนาคารกสิกรค่ะทำมาสามปีเดือนแต่ว่ากว่าจะขึ้นผู้ช่วยได้อะปีหนึ่งนะคะบอสแต่พอมาทำดอกนี้ระบบเรียนรู้กับบอสจดทุกไลฟ์แป๊บเดียว
อืม อืม ครับผม อ่ะฮะ
แค่แค่แบบภายในระยะเวลาเดือนนี้ก็ขึ้น ซี อี โอ แล้วค่ะ
โอ้โห โอเค
ต้องขอบคุณระบบเลยจริงๆที่แบบบอกทุกอย่างสอนทุกอย่าง
ซึ่ง ถาม ถามพี่หนูก่อนพี่หนู พี่หนูตื่นเต้นกับอะไรตื่นเต้นกับระบบขายให้หรือตื่นเต้นแค่แบบเราได้เป็นเจ้าของแอปหรืออะไรผมอยากรู้
คือตื่นเต้นอันดับแรกอะตื่นเต้นกับที่ระบบขายให้ด้วยแล้วมีระบบสอนและที่สำคัญคือเราไม่ต้องขายเองคือเราแค่แบบง่ายอะมันไม่รู้ธุรกิจไหนจะทำให้เรามีรายได้ขนาดนี้แล้วแบบเริ่มจากการแค่ซื้อเออไปช้อปปิ้งในแอปอะค่ะวิตาดีสองกระปุก
อ่ะ อ่ะ อ่ะฮะ ครับ
คือได้มาเกือบ ได้มาเกือบจะห้าหมื่นแล้วอะค่ะบอส
โอ้โหย แต่มันเพิ่งเริ่มต้นพี่หนูเพิ่งเริ่มต้น พี่เห็นน้องโบไหมเมื่อกี้
ขนลุกมากหกล้าน
หกล้านบาท โอ้ยซื้อไปสองชิ้นนะถูกปะเพราะฉะนั้นแค่ปลดล็อกแค่เข้าใจ แต่ว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ไม่ต้องห่วงพี่เห็นแล้วใช่ไหม
โหนี่ตื่นเต้นมากวันนี้แบบบอกเลยว่าแบบคิดถูกมากๆที่เข้ามาได้แบบได้เทคนิคแล้วคือทำเลยค่ะเห็นผลลัพธ์เลยจริง
โอเค นะพี่หนูตอนนี้ได้ไปตั้งกี่หมื่นกี่หมื่นละ
ๆได้ไปสี่หมื่นห้าแล้วค่ะ
ห้าหมื่น สี่หมื่นห้าก็คือเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มหนึ่งเดือนถูกปะโอเค
เออจะห้าหมื่นแล้ว
ดีใจด้วยนะ เยอะไหมเพื่อนๆหนึ่งเดือนมันก็เยอะนะ
ลุยค่ะลุย ขอบคุณค่ะ
สำหรับคนที่ไม่เคยเก่งออนไลน์ถูกปะแล้วไม่เคยขายเดือนเดียวได้ห้าหมื่นเยอะนะ
ไม่ไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะทำออนไลน์ที่นี่ที่แรกที่เดียวเลย
อ่าก็ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะแต่ว่าขออวยพรให้ขึ้น บี โอ ไป
บี โอ
บี โอนี่ปื๊ด
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยโอเคครับโอเคครับโอเคครับงั้นขอบคุณพี่หนูนะ
โอเคค่ะ